หัวข้อที่ สามจุดห้า นะคะ การกำหนดสัญลักษณ์หน้าหัวข้อค่ะ หากเราต้องการที่จะใส่หมายเลขลำดับนะคะ หรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์เพื่อเน้นให้หัวข้อของเรานั้นเนี่ยน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะสามารถทำได้ด้วยวิธีการต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกของการกำหนดสัญลักษณ์บริเวณหน้าหัวข้อนะคะ เมื่อเราเนี่ยมีหัวข้อและมีข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการให้มีสัญลักษณ์ที่หน้าหัวข้อของเราหรือว่าหน้าข้อความตรงไหนนะคะ ให้เราเนี่ยนำเมาส์ไปคลิกที่หน้าข้อความนั้นค่ะ จากนั้นเนี่ยมาที่แท็บหน้าแรกตรงนี้เลยนะคะ คลิกค่ะ และมาที่บริเวณย่อหน้านะคะ เครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยมีอยู่สองตัวนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เราลองนำเมาส์มาชี้ดูนะคะจะขึ้นตัวอักษรที่บอกว่าสัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยค่ะ ตัวถัดมานะคะ ก็จะขึ้นว่าลำดับเลขนั่นเองค่ะ ถ้าเราต้องการที่ให้เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นรูปภาพนะคะ ให้เราคลิกที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ค่ะ ลองคลิกดูนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ อ่า ตัวอย่างเช่นต้องการที่เป็นรูปแบบนี้นะคะ เราลองคลิกค่ะ ก็จะได้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพหน้าข้อความนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้สัญลักษณ์หน้าข้อความตรงไหนเราก็นำเมาส์นะคะ ไปคลิกที่หน้าข้อความนั้นค่ะ จากนั้นมาที่เดิมค่ะ ลองคลิกดูนะคะ เนี่ยค่ะ เลือกแล้วก็คลิกค่ะ นำเมาส์ไปไว้บริเวณหน้าข้อความที่เราต้องการใส่สัญลักษณ์นะคะ คลิก เลือกนะคะ แล้วก็คลิกค่ะ เราก็จะได้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพนะคะ หน้าข้อความตรงนี้ค่ะ หรือนะคะ ถ้าเราต้องการ ถ้าเราไม่ต้องการสัญลักษณ์นี้นะคะ เราต้องการสัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพแตกต่างออกไปจากแบบนี้นะคะ เราคลิกที่นี่ค่ะ แล้วก็เลือกสัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยและลำดับเลขตรงนี้นะคะ คลิกเลยค่ะ ก็จะมีหน้าต่างที่เป็นแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกที่กำหนดเองตรงนี้นะคะ เลือกค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะคะ เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าอยากให้เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพนะ ให้เราคลิกที่แบบอักษรแล้วก็สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ค่ะ เลือกแถบด้านข้างนี้นะคะ เลือกไปเลื่อนไปให้สุดเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าเป็น Wingding แล้ว Wingding สอง Wingding สาม นะคะ แบบนี้ค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพค่ะ เราลองคลิกดูนะคะ Wingding สาม นะคะ นี่ค่ะ จะมีลูกศรให้เรานะคะ มากมายเลย เราลองเลื่อนแถบด้านข้างดูได้ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบลูกศรนะคะ เลือกดูอีกค่ะ เป็น Wingding สอง นะคะ อ่า Wingding สอง ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมนะคะ วงกลม ดอกจัน หรือว่าจะเป็นรูปดาวค่ะ เราเลือกได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราต้องการอันไหนเราก็คลิกที่ตรงบริเวณนั้นนะคะ เช่นเลือกรูปดาวนี่นะคะ คลิกค่ะ แล้วก็กดตกลงค่ะ กดตกลงอีกทีนึงนะคะ อ่า แล้วก็จะได้รูปดาวเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ หรือถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะใส่หมายเป็นหมายเลขนะคะ ลบก่อนนะคะ ใส่เป็นหมายเลขหน้าหัวข้อค่ะ ให้เราคลิกที่ตัวถัดมานะคะ ที่เขียนว่าลำดับเลขค่ะ ลองคลิกดูค่ะ แบบนี้จะมีลำดับเลขที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่การใช้งานของเราค่ะ นี่ค่ะ เราลองเลือกเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ คลิก คลิกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหมายเลขหนึ่งที่หน้าหัวข้อแบบนี้ค่ะ เอาเมาส์มาชี้ที่หน้าข้อความนี้ค่ะ ไปคลิกที่เครื่องมืออีกค่ะ ขึ้นนะคะ คลิกหมายเลขสองก็จะขึ้นค่ะ เอาเมาส์ไปคลิกเหมือนเดิมนะคะ ทำนี้ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้หมายเลขหน้าข้อความของเรานะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ หรือถ้าเราเนี่ยมีหัวข้อที่ต้องการจะใส่นะคะ อีกเพิ่มเติมจากตรงนี้ เช่นเราเนี่ยมีหัวข้อถึง สิบ หัวข้อด้วยกันเนี่ย ให้เราเนี่ยนำเมาส์มาคลิกบริเวณท้ายข้อความสุดท้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยกด Enter ลงมานะคะ เราก็จะได้หัวข้อที่สี่เพิ่มขึ้นมานะคะ จะมีเลขสี่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้อีกค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเรามีหัวข้ออีกนะคะ เช่นมีหัวข้อที่ห้าเราก็กด Enter ลงมาอีกค่ะ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะคะ อ่า เรามีกี่หัวข้อนะคะ เราก็กด Enter ลงมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ เราก็จะได้หมายเลขหน้าหัวข้อนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการเลยค่ะ